สวัสดีครับ น้าโร infinity วันนี้ก็จะมาทำส้มตำใส่กุ้งนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ผ้าขี้ริ้ว จะมาลวกก่อนนะครับ จะลวกไว้นะครับ แล้วเราจะไปหั่นมะละกอกันนะครับ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมนะครับ ตามไป มาขูดมะละกอนะครับ ตำพริกนะฮะ ตำให้แตก <coughs> ต่อไปก็ใส่ปลาร้านะ มะนาวนะครับ ใส่ถั่วนะครับ <coughs> ต่อไปก็ใส่มะละกอครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หน้าตาก็เสร็จแล้วนะครับ มาชิมดูครับ อร่อย เผ็ด เผ็ดเปรี้ยว อันนี้เราจะมาเอาเครื่องมาใส่กันนะครับ เครื่อง ดูนะครับ เน้นเครื่องนะครับ นี่ ชิมกันดูนะ กุ้งครับ กับสะไบนาง งับ กุ้งแกะเปลือกเรียบร้อยฮะ เอามาลวก นี่ครับ ไม่โฟกัสเลย ช่างครับ อื้อหือ อร่อยมาก กรุบกรับกรุบกรับเลย เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ส้มตำครับ